ฮัลโหลสบายดี โอเคเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานา อาร์ เอฟ ซี เมิดทุกคนเลยเนาะพบกับซาฟาร์มแล้วก็น้องเหมยกิ้งอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้เนาะซาฟาร์มกับน้องเหมยกิ้งกับซีพาทุกคนไปนาเนาะพี่น้องไปลงนาเนาะไปลกหญ้านาแล้วก็เก็บห้อยมาต้มกินเนาะมีกิจกรรมต่างๆเนาะ กะนี่เลยเนาะตอนนี้ก็กำลังซีเดินทางไปที่นาของซาฟาร์มเนาะเพราะว่าบ่มีรถขี่เนาะทุกคนได้ย่างเอา เบิ่งพี่น้องแดดก็โคตรฮ้อนเลยเนาะตอนนี้นี่ก็ประมาณเจ็ด เจ็ดโมง เจ็ดโมงปลายเนาะแปดโมงหยังพี่น้องกะเบิ่งแต่แดดนี่ แต่ว่าทางน้าก็ยังมีหมอกอยู่เนาะพี่น้องโอเคเนาะเดี๋ยวออกเริ่มเดินทางกันเลยเนาะทุกคนมื้อนี้ก็ย่างเนาะ ซึ่งนะพี่น้อง แดดก็ออกไว้ไว้มื้อนี้ จักเป็นหยังเนาะบาดมือฝนกับฝนแท้ฝนมาบาดยามแดดก็แดดแท้แดดว่าพี่น้อง ก็ย่างไปนำทางนี้แหละเนาะพากัน เป พาเปมีดเนาะแล้วก็เปนำเปของกินซ้วยไปนำ ของกินซ้วยบ่มีเนาะพี่น้องเปเขาเนาะ เอาเขาไปนำ ของกินกะไปห้ากินอยู่ทุ่งนาพุ่นแหละพี่น้อง พี่น้อง ยังมีหมอกมีเมฆอยู่เนาะ ยังขึ้นบ่หมดเถอะนี่ แต่ว่าแดดเนาะ สู้บ่ไหวอีหลีพี่น้อง นี่เลยเนาะพี่น้อง ย่างมากะดนเติบเมื่อยเติบแล้วยังบ่ฮอดหน้าอยู่ ได้กาง ได้กางกันห่มไปให้เนาะพี่น้อง บ่มีหมวก กางไปฮอดพุ่นแล้วก็ไปปะ ปะอยู่หันแล้วก็เฮ็ดเวียกแบบบ่ใส่หมวกเลยเนาะ เมื่อยบ่น้องไมกี้ เมื่อยเนาะ โอเคเนาะทุกคน มุ่งหน้าไปที่ เที่ยงนาคือเก่า โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาหอดห้วยข้ามไปนาแล้วเนาะมาหอดบอนนี้แล้วก็ไกลแล้วนี่พี่น้อง ปกติเนาะ ก็ <laughs> น้องไมกิ้งเพิ่นหลบเนาะไปห้าบอนนำที่ตื่นเพราะว่าทรงน้องไมกิ้งสิเปียกเนาะพี่น้องแต่ว่าซาฟาร์มกับสิบุนี่เลย นำไส้คณะพี่น้อง เบิ่ง นำบักไส้ๆเนาะ ก็เขาเจ้าตันฝ้ายลุ่มเนาะก็เลย นี่แหละก็เลยเฮ็ดให้น้ำแถวนี้มันเลิกได้น้อยนึงเพราะว่าเขาตันน้ำเขาหนาเนาะพี่น้อง สุดท้ายส่งน้องเลยกินกับเปียก <laughs> สุดท้ายกับเปียกเนาะพี่น้อง ก็ไกลสิฮอดหน้าแล้วเนาะพี่น้องกันถ้า เห็นข้ามน้ำเนาะ หลายคนที่ติดตามซาฟาร์มก็อาจสิหูเนาะกันเห็นข้ามน้ำแล้วก็อีกจักหน่อยก็ฮอดหน้าพี่น้อง เลยพี่น้องเบิ่ง สวนสลีอยู่นี่เนาะ เขากะหักไปหมดละแล้วก็ คือสิปลูกใส่อีกไหมนี่คือสิปลูกสลีใส่ไหมพี่น้องเท่าที่ซาฟาร์มเบิ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มาทางมาตัดแล้วก็ จูดหมดแล้วเนาะพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง ย่างมาเนาะไก่สิฮอดหน้าละ แต่ก็ เมื่อยเนาะ <laughs> เมื่อยอยู่ โอ้นี่คือชิมีน้ำเข้าหน้าอยู่พี่น้องเท่าที่ซาฟาร์มเบิ่ง เขาเจ้าล้อมหัวตันไว้เนาะ บ่ให้เขาไปเหยียบสวนสาลี นี่นำ นำหน้าลุนออกมาพี่น้อง จนมาฮอดทีเนาะ พี่น้องเบิ่งเนาะ ให้หน้าของเขาเจ้าก็ อันเริ่มม่านเนาะหลักการเริ่มออกเขาเด้อแล้วเป็นบางผักส่วนเนาะบางผักส่วนก็ยังบ่ทันออกเทื่อพี่น้อง ก็พุ่นแหละ หน้าของซาฟาร์มเนาะก็อยู่เทิงๆพุ่นแหละเที่ยงนา กำลังสิย่างไปพี่น้อง เนาะ โอ้หน้านี่มีน้ำได้นี่ น้ำล้นเบิดเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวซาฟาร์มก็ขออนุญาตปิดกล้อง ย่างไปหอดเที่ยงก่อนเนาะ โอเคเนาะทุกคนในที่สุดเนาะก็มาหอด เที่ยงนาแล้ว มาพักผ่อนก่อนพี่น้อง พักผ่อนหย่อนอารมณ์ก่อนเนาะ เศร้าเมื่อยก่อนแป๊บนึง นี่เลย เบิ่งเหือย่างมาเนาะพี่น้อง ไปไกล รถก็บ่มีน้อง น้องไม่กิ้งเพิ่นกับ ปกคันหน้าเมื่อกี้นี่ โอเคเนาะทุกคนนั่งพักผ่อนแป๊บนึงแล้วก็สิไปหักหน่อมาต้มไว้เนาะหักหน่อต้มไว้ให้จืดแล้วค่ะไปหาเฮ็ดเวียกตอนสวยก็จังสิมีแนวกินเนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องน้องไม่กิ้งเพิ่นตกคันหน้าเมื่อกี้นี้เนาะเกือบจนว่าขาด ขาดเลยเนาะพี่น้อง นี่เลยทำใจแล้ว นั่งพักผ่อนกันเนาะพี่น้องนั่งพักผ่อนแล้วก็สีดำสีดำว่าซั่น <laughs> พอถึกเว้าผิดอยู่เนาะพี่น้องนั่งพักผ่อนแล้วก็สิดังไฟต้มหน่อปะไว้เนาะแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียก เพิ่นก็ตัดหญ้าแคม หน้าติดกันนี่เนาะพี่น้องเพราะว่าก็เจ้าก็มาตัดหญ้า โอเคเนาะพี่น้องน้องเหมยกิ้งเพิ่นก็สิดังไฟเนาะ ดังไฟปะไว้แล้วก็ ไปเก็บเอาหน่อ เบิ่ง พี่น้องดังไฟเทื่อได้ก็ได้มาเคลียร์เอา <laughs> มักฮีนนี้เนาะเอามักฮีนนี้มาไว้ ก็มักฮีนใส่ตลอดเนาะมันบ่มันบ่อยู่กับที่เลยพี่น้องเอ้ย มันหายตัวตลอดเนาะ นี่เดี๋ยวให้น้องไปกิ้งเพิ่นดังพี่น้อง สัวสิจัดได้เนาะพี่น้องลองก่อน <laughs> ลองก่อนนะว่าสิลมบ่ นี่แหละ เดี๋ยวสฟาร์มสิไปตักน้ำให้น้องไปกิ้งก่อนเนาะพี่น้อง ให้น้องไปกิ้งดังไฟอยู่นี่ นี่เลยพี่น้อง ลมก็แห้งแห้งเนาะ จักสิลุกหรือบ่ลุก ลมนี่กะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะน้องเหมยกิ่งมื้อนี้กะ มานำกันสองเอื้อยน้องเนาะมื้อนี้ก็บ่มีคนมานำ เด็กน้อยก็บ่ได้มาพี่น้อง เด็กน้อยน้องเหมยกิ่งเนาะน้องชายอีกสองคนหันมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้มา ก็มีแต่สองเอื้อยน้องมีสาวฟาร์มกับน้องเหมยกิ่งเนาะมื้อนี้ นี่สิลุกแล้วพี่น้อง ง่ายขนาดเนาะวิธีก่อไฟพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องตอนนี้ก็ลุกแล้ว แต่ว่าลมเนาะ มีแต่ลมบ่ได้ครบนะพี่น้อง <laughs> ลมแห้งแท้แห้งว่า พี่น้อง ขางหม้อปะไว้เนาะแล้วก็สิไปเอาหนอ เป็นยัง นี่เลย อันนี้เลยพี่น้อง ไป ไปเก็บเอานอมาใส่พี่น้อง นี่เลยพี่น้องเบิ้ง นอก็ขึ้นสูงหมดแล้วขึ้นไวขนาดนี้ เดี๋ยวน้องไม่กิ้งเพิ่นก็สิหักมา โนนึงก็พอแห้งเนาะซ้ำสิกิน นอบักใหญ่พี่น้อง นี่เลย เบิ่ง นอไหมบงเนาะ ตก <laughs> ตกน้ำนี่เรียบร้อยเลย นี่พี่น้องค่ะเอานอมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะต้มปะไว้นี่ละ ก็พากันไปเฮ็ดเวียกบัดนี้ แล้วก็ไปเก็บห้อยมาไว้ต้มเนาะ นี่เลยพี่น้องเบิ่งแต่หญ้านี่บักหลายๆเนาะ เบิ่งหลายแท้หลายว่าหญ้าปีนี้พี่น้องเบิ่งแต่หญ้านี่ หญ้าสูงกว่าเขาแหละ นี่เลยพี่น้องตอนนี้สาวฟาร์มก็กำลังสีขึ้นมาเศร้าเมื่อยเนาะนี่ หญ้าที่สาวฟาร์มลกเนาะ ลกทิมเลียนไปเนาะพี่น้อง แถวนี้ก็บางบอนเนาะ สาวฟาร์มก็ทางเอาพี่น้อง ก็เอาเกลียวเนาะค่อยๆเกลียวเอาเพราะว่าคันถ้าว่าลกหมดก็ น่าสิบ่แล้วเนาะ ก็ตัวได้เป็นตาทางเนาะสาวฟาร์มก็เอาเกลียวเกลียวออกทางออกแน่เนาะตัวได้ก็เป็นตาลกสาวฟาร์มก็ลกเอาพี่น้อง กะตอนนี้ก็กำลังพักผ่อนพี่น้องแดดเนาะ เหือเนาะเหือไล่หน่อยอยู่พี่น้อง แดดเนาะก็นั่งพักผ่อนอีกจากเล็กจากหน่อยละค่ะจังสิไปเฮ็ดต่อเนาะขึ้นมาเบิ่งเนาะ แล้วก็ น่าสิ ตอนแรกพุ่นแหละเนาะจังเฮ็ดใหม่จะไปเก็บเอาห้อยก่อนเนาะพี่น้อง พักผ่อนหน่อยนึงแล้วก็สิไปห้าห้อยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ ก็ออกน้ำมาแล้วเนาะ ก็สิต้มให้มันจืดพี่น้อง รอท้าเนาะ รอท้าไปเก็บห้อยต้มปลาไว้นี่แหละ นี่เลยพี่น้องน้องโลตอกเนาะโลกิ้งเพิ่นก็นำมา ทีแรกก็มีแต่ซาฟาร์มกับ น้องไม่กิ้งเนาะบัดนี้น้องโลกิ้งมาแล้วก็นี่หมู่ของเพิ่นเนาะ พากันมาใส่เบ็ดเอาปลานำห้วย ได้อยู่บ่ <coughs> ยังบ่ทันได้เนาะ หวังว่าสิได้มากินช่วยเนาะ <laughs> นี่เลย เพิ่นก็ใส่เบ็ดเหยื่อก็เป็นตั๊กแตนเนาะพี่น้องเหยื่อเพิ่น ถ้าลุ้นไปนำกันเนาะพี่น้องว่าน้องสิได้ป้ามาบ่ นี่เลยพี่น้องเจ้าฟาร์มก็สิไปหาเอาห้อยเนาะ ลองเบิ่งว่าแถวนี้สิมีบ่พี่น้องแถวบ่อนน้ำไหลนี่เนาะ โอ้นี่เด้พี่น้อง เห็นแล้วตัวหนึงเนาะ นี่ห้อยเนาะ ห้อยเชอรี่ห้อยปักกวางพี่น้องเดี๋ยวเจ้าฟาร์มก็สิงมซอกเนาะ นี่เลยพี่น้อง โต โตบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ น่าสิบ่ค่อยมีห้อยหรอกพี่น้อง ต้องได้งมเอาเนาะ เอาไปไว้ต้มกินเนาะพี่น้อง พี่น้องห้อย กันนี่เลย อืม อืมตัวบักใหญ่ๆพี่น้องอยู่บนนี้ ป้าตัวนี้ เนาะตัวใหญ่อยู่พี่น้อง หมดแล้ววันนี้เดี๋ยว ขึ้นมาเบิ่งอีกก่อน สิมีอยู่บ่นี่ เนาะ บ่อนน้ำไหลพี่น้องกัน ก็บ่มีเนาะ โอเคเดี๋ยวกะสิไปเลาะเบิ่งทาง ทางนั้นอีกนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ตัดภาพมานี้เนาะกะได้ โอ้นึงเนาะกะพอได้กินอยู่พี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันเนาะว่าน้องไม่กิ้งเพิ่นไปห้าเนาะ เพราะว่าแยกทางกันไปห้าเนาะห้าคนละบอนเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันว่าน้องไม่กิ้งสิได้หลายหรือได้น้อยเนาะพี่น้อง กะสิอยู่นี่ท่าน้องเพิ่น แป๊บนึงเนาะ